ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำหรือท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวง random นะครับ เสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะ ในหัวข้อที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขาหลงรักคุณมานานแล้วน่าสนใจนะครับ วันนี้เสี่ยงทายเรื่องความสัมพันธ์ ใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขาหลงรักคุณมานานแล้ว การเสี่ยงทายนี้จะเป็นการเสี่ยงทายโดยการเปิดไพ่กันสดๆนะครับ ใช้ไพ่สองสำรับเปิดร่วมกันเพื่อเสริมกำลังนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับร่วมกันนะครับ และการเปิดไพ่นี้จะเป็นการทำนายจากตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมนะครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โอเค พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงพระคุณบิดามารดา นึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพตามความเชื่อได้เลย หรือจะทำใจให้สงบเป็นสมาธิก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ราชาถ้วย King of Cups ใบแรกก็ไม่ธรรมดาแล้วสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้มากที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเขาหลงรักคุณมานานแล้ว ใบแรกนี่ผมมองเป็น2กรณี กรณีแรกคือถ้าเป็นตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดีมากนะ เป็นที่รักของใครต่อใครหลายคนเลย มีคนรักคุณมากกว่า1คนเป็นไปได้ หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นพลังงานฝั่งเขานะ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ ไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาก็เป็นคนใจดีมากๆเช่นกัน ระดับราชาถ้วยไม่ธรรมดา ใจดีมากมีความเพียบพร้อมแล้วก็โอ้โหเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปเช่นกัน และถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณและเขาทั้งคู่ทั้งสองฝั่งต่างเป็นมีความเป็นราชาถ้วยในตัวเอง หมายความว่าคนน่ารักสองคนกำลังจะมาเจอกันไม่ธรรมดานะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ไพ่ออกมาดีแล้วก็ทำนายดี ถ้าออกมาไม่ดีเราจะมีคำแนะนำให้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้โห อัศจรรย์ ราชินีถ้วย Queen of Cups อัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ววันนี้กราบสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ รับพลังงานนี้ไว้ด่วนเลย เมื่อกี้นี้เราเพิ่งเปิดราชาถ้วยออกไปเห็นราชาถ้วยออกมาใบแรก ตามมาด้วยราชินีถ้วย คู่กันชัดๆเลยรับไว้เลยนะ เฮ้ยไม่ธรรมดา พลังงานแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักนะครับ นานๆจะมาสักทีหนึ่งตีความได้อย่างแรกนะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอคู่ที่ดี มีโอกาสได้คู่ได้แฟนกันเร็วๆนี้ในไม่ช้านี่แหละ หรือถ้าคุณเล็งๆใครไว้ คุณมีโอกาสสมหวัง เขาหรือเธอที่คุณสนใจก็ชอบคุณรักคุณเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ และตามหัวข้อนี้เลยที่ว่าใครแอบหวงคุณอยู่เงียบๆ เขาหลงรักคุณมานานแล้วมีคนรักคนชอบคุณอยู่แน่นอน และมีความเป็นคู่กันสูงมากด้วย ถ้าต่างคนต่างโสดผมเชียร์เลยนะ รักกันได้เลยคู่นี้ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ทำนายได้ว่าคู่ของคุณจะมีความสุขดี ไม่ต้อง หวั่นไหวกับคนที่มาจีบเพิ่มนะครับ เพราะมีโอกาสที่ทั้งคุณและคู่ของคุณต่างก็มีเสน่ห์จะมีคนมาจีบเพิ่มได้เรื่อยๆ แต่ความราชาถ้วยราชินีถ้วยออกมาคู่กันแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นพลังงานคู่กันชัดเจนรับไว้ก่อนเลยอัศจรรย์มากไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง โอ้โห ไปกันต่อเลย ผมในฐานะตัวแทนผู้เปิดไพ่ ก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับที่หน้าไพ่ออกมาสวยงามตั้งแต่ใบแรกๆแบบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าใบต่อไปก็น่าจะดี พลังงานมาดีขนาดนี้เริ่มต้นดีย่อมไปได้ดีนะครับ จิตใจเราสบาย พลังงานไพ่ก็มักจะออกมาดี นี่ มหาเสน่ห์ The High Priestess ไม่ว่าจะเป็นราชาถ้วยราชินีถ้วยที่ออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตามมาด้วย High Priestess ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์ดึงดูดกันมาก เป็นคนที่ไม่ใช่แค่ว่ามีเสน่ห์เฉพาะรูปร่างหน้าตาหล่อสวยไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่มีเสน่ห์ไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างทุกอิริยาบถทุกการกระทำของคุณ แค่คุณนั่งเฉยๆคุณก็มีเสน่ห์แล้วอยู่เฉยๆเขาก็รักประมาณนี้ ไม่แปลกที่จะมีคนแอบหวงคุณหลงรักคุณมานานแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ก็ได้ด้วยนะ High Priestess เนี่ยไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคุณใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้อง คุณจะมีโชคดีด้านการงานการเงินด้วย ยิ่งคนค้าคนขายนะลูกค้าตรึมมาเพียบเลยนะ ถ้าคนทำงานประจำก็จะเป็นที่เอ็นดูของเจ้านายประมาณนี้ใช้เสน่ห์ให้ถูกต้องนะครับ ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกคุณจะก้าวหน้ามากๆ ไปกันต่อเลยนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานไพ่ นะ <laughs> ดีดีจริงๆ ไม่ทันขาดคำอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คนที่แอบหวงคุณอยู่ตอนนี้นะ คนที่รักที่ชอบคุณอยู่ตอนนี้ จะนำโชคดีมาให้คุณด้วย ไม่ธรรมดาใบนี้ออกมาตีความอย่างแรกเลยว่า คนที่แอบรักแอบชอบแอบหวงคุณอยู่ ถ้ามีโอกาสพบเจอกัน ถ้ามีโอกาสคบหากัน เขาจะนำโชคดีมาให้คุณ บางคนนะ ไม่เคยเสี่ยงโชคได้เลย พอคนนี้เข้ามาในชีวิตอ้าวเสี่ยงโชคได้ซะอย่างนั้นเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ เรียกว่าโชคดีมาพร้อมกับคนคนนี้ หรือถ้าไม่ตีเป็นเรื่องเสี่ยงโชคนะ ให้มองว่าเป็นโชคดีด้านอื่น หมายถึงปัญหาคลี่คลาย มีความสบายใจเกิดขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โชคดีในทุกรูปแบบมากับคนคนนี้รับไว้เลยนะครับ ไปกันต่อนะ ดีใจจริงๆ ในฐานะผู้เปิดไพ่ไพ่ออกมาแบบนี้ผมก็ดีใจแทนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และผมก็น้อมรับพลังงานนี้ไว้ด้วยเช่นกัน เราจะโชคดีไปด้วยกันนะ โอเค ใบถัดมาคืออะไรลุ้นกันลุ้นกัน โอ้โห ดีงาม เด็กไม้เท้านะ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อย เป็นไปได้ว่าคนที่แอบชอบแอบหวงคุณอยู่หลงรักคุณอยู่ตอนนี้เป็นคนที่เด็กกว่า หรืออย่างน้อยถ้าอายุไล่เลี่ยกันก็คือมีความเป็นเด็ก มีความสดชื่นแจ่มใสร่าเริง มีความซุกซนหรือหน้าเด็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูเด็กกว่าอายุจริงแบบนี้ก็ได้เช่นกัน คนคนนี้นอกจากจะมามอบโชคให้คุณแล้ว เขายังรักคุณด้วยความจริงใจนะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสเผยใจก็ไม่เป็นไรค่อยๆดูกันไปนะครับ เขาอยู่ในชีวิตคุณแล้วแน่นอน ดูแล้วว่าเป็นคนที่รู้จักกันแล้ว เดี๋ยวขอไพ่ขยายเพื่อความแม่นยำเพิ่มเติมนะครับ รู้จักกันแล้วหรือยัง รู้จักกันมานานแล้วหรือยัง ราชาไม้เท้า King of Wands รู้จักกันมานานแล้ว เขาอยู่ในชีวิตคุณมานานแล้ว แล้วโดดเด่นนะ เกี่ยวข้องกันจากเรื่องการงาน เพื่อนร่วมงานเจ้านายหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงาน และติดต่อกันมานานแล้ว นานแล้วมันควรจะนานแค่ไหน ผมมองจากหน้าไพ่ที่ปรากฏนะ จากเด็กไม้เท้ามาสู่ราชาไม้เท้า ผมว่าเกิน1ปีขึ้นไป คนที่รู้จักกันเกิน1ปีขึ้นไป เขาหลงรักคุณมานาน ตลอดเวลาที่เกี่ยวข้องกัน เขาหลงรักคุณมานาน แต่อาจยังไม่มีจังหวะนะ ไม่มีจังหวะเผยใจอะไรแบบนี้ หรือกลัวเสียมิตรภาพ บางทีเพื่อนแอบชอบเพื่อนแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ลองไปสังเกตเพื่อนร่วมงานคนแวดล้อมของคุณนะครับ ใครมีท่าทีดีเกินเพื่อนดีแปลกๆ ประหม่าเขินอายเวลาอยู่ต่อหน้าคุณลองสังเกตเขาหรือเธอคนนั้นดีๆนะครับ ไปกันต่อเลยนะ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ เราเชื่อมั่นใน2ใบแรกแล้วราชาถ้วยกับราชินีถ้วยพลังงานคู่กันสูงมาก ไม่ว่าใครจะชอบใครก่อนก็แล้วแต่มีลุ้นอ้าว โอ้ ชัดๆเลย7ไม้เท้า Seven of Wands ความสัมพันธ์นี้ไม่ง่ายนักต้องบอกเลยว่าอาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างนะบางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา หรือมีความแตกต่างกันทำให้คนรอบข้างมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ พูดภาษาบ้านๆคือเสียงนกเสียงกานั่นแหละไม่ต้องไปสนใจนะถ้ารักกันชอบกันคบกันได้เลย ความสัมพันธ์มันอยู่ที่คนสองคน คนรอบข้างเป็นเพียงส่วนประกอบส่วนหนึ่ง ครอบครัวสำคัญไหมสำคัญ เพื่อนสำคัญไหมก็สำคัญ แต่ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์ล้ำเส้นเข้ามาเราก็รับฟังไว้ในส่วนที่ดี อะไรที่เขาพูดถูกก็รับไว้ปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้าอะไรเขาพูดเกินเลยก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะสุดท้ายความสัมพันธ์มันอยู่ที่คนสองคนอยู่ดีประมาณนี้ไม่ต้องกังวลนะ การถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างเป็นเรื่องปกติมากๆเลย ไม่ต้องไปหัวร้อนให้เสียเวลาให้เสียพลังงานนะครับ แล้วก็ <laughs> ชัดๆเลย7ถ้วย Seven of Cups ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์ก็นะ ทั้งราชาถ้วยทั้งราชินีถ้วยขนาดนี้มีเสน่ห์แน่นอน เป็นคนที่มีทางเลือกมีตัวเลือกไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่ บางทีอยู่เฉยๆเขาก็รัก อยู่เฉยๆก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือก ผู้คนอาจจะอยากเข้าหาคุณ ผู้คนอาจจะอยากเข้าหาเขา ทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขามีแต่คนอยากเข้าหาแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจคนแวดล้อมดังกล่าว ให้มองคนแวดล้อมด้วยสายตาและจิตใจที่เมตตา คนทุกคนล้วนนะ มองเป็นเพื่อนมนุษย์แล้วจะดีเองที่เหลือเอาเวลาเอาจิตใจมาโฟกัสตัวเองและคนที่เรารักนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ใครแอบหวงคุณ มีแนวโน้มจะเป็นคนใกล้ชิดคนร่วมงานหรือคนที่รู้จักกันแล้วนี่แหละ รู้จักกันมายาวนานเป็นปีๆแบบนี้ไม่ใช่คนใหม่ ชัดๆ8เหรียญ Eight of Pentacles ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ดี มีโอกาสเคยร่วมงานกัน หรือมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกัน มีโอกาสที่จะเติบโตมาในสายงานเดียวกันด้วย ต่อให้คุณกับเขาไม่เคยร่วมงานกันโดยตรง แต่คุณกับเขาจะมีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องเป็นสื่อกลาง ไม่ว่าจะคุณอาจจะทำงานที่หนึ่งเขาทำงานที่หนึ่งแต่เคยอบรมสัมมนาร่วมกัน หรือมีกิจกรรมใดๆร่วมกันระหว่างองค์กรแบบนี้ หรือแม้แต่ถ้าคนทำงานอิสระค้าขาย คุณกับเขาอาจจะเคยดีลงานบางอย่างกันติดต่อค้าขาย หรือมีหุ้นส่วนร่วมกัน มีผลประโยชน์ใดๆร่วมกันสักอย่างในทางที่ดีประมาณนี้แน่นอน เขาชอบคุณตั้งแต่ตอนที่เกี่ยวข้องกันแล้วล่ะ แต่ไม่มีจังหวะจีบ ไม่มีจังหวะเผยใจ กลัวเสียเพื่อน กลัวเสียมิตรภาพอะไรแบบนี้นะ ประมาณนี้ คนเราเวลารักใครชอบใครเขาย่อมประหม่าเป็นธรรมดานะครับ สบายใจได้ มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด เขารักคุณแน่นอน มีคนรักคุณแน่นอน เผลอๆจะมากกว่า1คนด้วย แต่เราอยากจะโฟกัสที่คนคนเดียวก่อน ที่เขาหวงคุณมากๆ ตอนนี้รักคุณมากๆ ใครหนอใครกัน โอ้โห7ดาบ Seven of Swords คนคนนี้รู้จักคุณเป็นอย่างดี เรียกว่าเขายอมรับข้อดีข้อเสียของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ คนเราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขารู้จักคุณค่อนข้างดีเลย อาจจะมีเพื่อนร่วมกัน หรือแม้แต่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้กันฟัง เคยปรับทุกเรื่องส่วนตัว คนคนนี้ยินดีรับฟังคุณในทุกๆเรื่อง ถ้าปัญหาใดเขาช่วยคุณได้ เขาจะช่วยคุณแก้ไข และเขาเป็นคนที่ยอมรับในตัวตนคุณในทุกๆมิติ ข้อดีของคุณข้อเสียของคุณเขารับได้ เขาไม่เคยใส่ใจเลยว่าคุณจะมีข้อเสียใดๆหรือไม่อย่างไร เขามองคุณแต่ข้อดีเขายกย่องคุณมากนะครับ ประมาณนี้อะไรที่เป็นสิ่งสำคัญข้อเรื่องสำคัญของคุณที่เขาได้ล่วงรู้มา เขาจะมองด้วยจิตใจเมตตา เขาหลงรักคุณมากนะครับนะเขาเมตตาคุณมาก ไม่ว่าคุณจะมีข้อเสียใดๆ เขาจะมองข้ามได้หมด เพราะเขามองข้อดีคุณมากกว่า โอ้โห น้ำใจสุดยอดคนนี้ ไม่ธรรมดาแล้วก็โอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords ตั้งใจมารักอ่ะคนนี้ตั้งใจมารักเลยถ้ามีโอกาสนะวันใดมีโอกาสเขาเผยใจแน่นอนเพียงแต่ช่วงเวลานี้อาจต้องให้เขารวบรวมความกล้าสักหน่อยหรือรอจังหวะเหมาะๆเพราะว่าดูทรงแล้วจากการที่รู้จักกันมายาวนานพอสมควรแอบรักแอบชอบมานานแอบหวงมานานคนคนนี้รวบรวมความกล้ามากขึ้นเรื่อยๆสักวันเขาจะบอกความในใจกับคุณนะครับ ไม่ต้องตกใจนะถ้าวันดีคืนดีคนใกล้ตัวมาบอกรักอ่ะ ให้น้อมรับไว้ถ้าคุณเองก็ถูกใจเขาก็ลองคบหาดูได้แต่ผมมองแล้วมีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะเข้ากันได้ดีย้ำเลยว่าอย่าลืมราชาถ้วยราชินีถ้วย2ใบแรกความเป็นคู่กันสูงมาก ไม่ธรรมดาวันนี้ โอ้โห The Fool โสดทั้งคู่เชื่อมั่นตามพลังงานหน้าไพ่ว่าวันนี้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะโสดกันทั้งคู่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วมาดูใบนี้ยังสื่อสารได้ว่าใบนี้จะสื่อสารได้ว่าต่อให้คุณมีคู่แล้วคุณยังมีความสุขทางใจที่ดีเป็นคู่ที่น่ารักนะครับคนมีคู่แล้วถ้าใครมาจีบอย่าหวั่นไหวนะแต่ใบนี้มันเด่นที่คนโสดจริงๆถ้าคุณโสดนะเขาโสดนะมีโอกาสลงเอยกันสูงมากประมาณนี้จิตวิญญาณของคุณและเขาเบิกบานมากไม่ว่าชีวิตจะมีงานหนักภาระหนักแค่ไหนแต่จิตใจยังเบิกบานได้อยู่ในส่วนลึกกำลังใจดีมากยกให้เลยใบนี้นะครับแล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเฮ้ยเอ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 ้ย มาลุ้นกันนะ มาลุ้นกัน โอ้โหราชินีดาบQueen of Swords ผู้ใหญ่จับตามองอยู่ ในแง่ดีนะ ใบนี้อย่าไปตีความไม่ดีผมมองว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่มองอยู่ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ลุงป้าน้าอาหรือเจ้านายถ้าคุณมีเจ้านายร่วมกันเจ้านายมองอยู่กำลังคิดว่าเฮ้ยสองคนนี้มันชอบกันหรือเปล่าว่าจะคบกันไหมหรือจะเชียร์ยังไงดีจะสนับสนุนส่งเสริมไหมหรือจะมองข้ามๆไปทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรแบบนี้ผู้ใหญ่มองอยู่แต่ผู้ใหญ่จะไม่ก้าวก่ายความสัมพันธ์ของคุณนะครับเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคุณจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหาใดๆปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือถ้ามีผู้ใหญ่ที่มีความนับถือร่วมกันปรึกษาท่านได้เลย ต่อกันเลยนะ พลังงานดีๆวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยยินดีด้วยนะครับ โอ้โห5ถ้วย Five of Cups รู้ละ คนคนนี้นะ อย่างหนึ่งที่เขาไม่กล้าบอกรักคุณเพราะเขากลัวผิดหวังดังกล่าวกลัวจะมีปัญหาคนคนนี้เคยเจ็บมาเคยมีอดีตความหลังฝังใจสารภาพรักใครไปชอบใครก็ไม่เคยสมหวังเลยอะไรแบบนี้เขาจึงกลัวว่าถ้าเขาจะมาสารภาพรักกับคุณเขาจะผิดหวังอีกดีไม่ดีอาจจะมองหน้ากันไม่ติดไปเลยเข้าใจแล้วคนคนนี้ถึงยังเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกเอาไว้ไม่บอกคุณสักทีได้แต่แอบรักแอบหวงอยู่เงียบๆคนคนนี้ยังกังวลอดีตกลัวคุณไม่รัก ค่อยๆให้เวลาเขานะครับไม่ต้องไป กดดันเขาหรือว่าอย่าไปกังวลว่าเขาจะทำยังไงต่อไปให้เขาไปจัดการตัวเองก่อน แต่ดูจากหนึ่งดาบแล้วเขาจะมุ่งมั่นมาจีบคุณเร็วๆนี้ จะเผยใจเร็วๆนี้แหละ เพราะอดีตของเขามันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขามากมายเพียงแต่เขากลัวความผิดหวังจะเกิดซ้ำๆเท่านั้นเอง แล้วก็ โอ้สบายใจได้ justice ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ด้วยกันทั้งคู่ หมายความว่าฝั่งเขาที่เคยเจ็บปวดมาเสียใจมาเขาจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ เขาจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกับคุณ ย้ำว่ากับคุณ ผมมองว่าถ้าเขาเผยใจกับคุณ คุณจะไม่ปฏิเสธ หรืออย่างน้อยที่สุด ความสัมพันธ์นี้จะเริ่มต้นจากการเป็นมิตรที่ดี จากการที่เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว มีโอกาสพัฒนาเป็นคนรู้ใจ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้น แต่จะราบรื่นค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ แต่ว่ามั่นคงนะครับ ใบนี้ชัดเจนมาก ดีงาม แล้วยังไงต่อไปจะส่งเสริมกันไหมได้คู่แน่ๆแล้ววันนี้อย่างน้อยๆ ช้าเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับ โอ้สองดาบ Two of Swords มีบางคนลังเล ไม่คุณก็เขา หรือทั้งสองฝั่ง เป็นไปได้ว่ายังหวงความโสดอยู่นะครับ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ชอบ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากจะโสดอยู่ยังหวงความโสดอยู่ ผมมองว่านี่น่าจะเป็นฝั่งคุณนะครับ ส่วนฝั่งเขาก็คือลังเลว่าจะจีบดีไหมนะจะบอกความในใจดีไหมนะอะไรแบบนี้ ต่างคนต่างลังเลกันไปคนละอย่างสองอย่างไม่ต้องกังวลพลังงานแบบนี้ค่อนข้างน่ารัก แม้จะเป็นสองดาบ แต่ผมมองในแง่ดีว่า ไพ่ใบแวดล้อมที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้เป็นไพ่ดีล้วนๆสองดาบนี่คือการตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิต จะเดินหน้าจีบไหมหรือจะพักไว้ก่อน หรือจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่การหวงความโสดในทางฝั่งคุณ ย้ำว่าฝั่งคุณนะ ถ้าคุณคนโสดอาจจะหวงความโสดอยู่อยากจะทำงานทำเงินดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวก่อน ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดหรือไปล็อกสเปคว่าจะต้องฉันจะต้องโสดกี่ปี หรือจะต้องมีคู่ตอนอายุเท่าไหร่ไม่ต้องดำเนินชีวิตไปตามปกติ ถ้าจะมีมันมีเองนะ โอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้ The Hermit ความรักครั้งนี้ปลอดภัย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัย ไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันในสถานะใดก็แล้วแต่จะมีความอบอุ่นใจให้กันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สุขสงบประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปต่อสำรับ2กันนะครับ ขอให้ไพ่สำรับ2มาขยายพลังงานให้เราสักหน่อยซิว่าวันนี้ไพ่สำรับ2มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร คนที่แอบหวง คุณอยู่เงียบๆตอนนี้เขาหลงรักคุณมานานแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปไอ้เขาเป็นใครเนี่ยเราพอจะรู้แล้วล่ะคนใกล้ชิดเนี่ยแหละ คนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่เขาจะทำยังไงต่อไปขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ สำหรับที่2ช่วยบอกทีนะครับ โอ้โห Double check double พลังงานมาแล้ว อย่างน่าอัศจรรย์ใจราชาถ้วยออกมาเป็นใบที่ 2 คุณครับ พลังงาน double วันนี้ออกมาแล้วนะครับ ราชาถ้วยออกมา 2 ใบ คุณได้ราชาถ้วย 2 ใบ รับไว้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานฝั่งคุณหรือฝั่งเขา 2 ใบนี้ราชาถ้วย 2 ใบนี้มายืนยันว่ามีโอกาสมีความเป็นคู่กันสูงมากนะครับ ดวงสมพงษ์กันดีมาก ที่เหลืออยู่ที่คุณว่าจะตกลงปลงใจคบหากับเขาหรือไม่อย่างไรในสถานะใดรับไว้เลยนะ ไม่ธรรมดาวันนี้โอ้โห เดี๋ยวถ้ามีราชินีถ้วยออกมานี่เฮเลยได้เลย แต่ไม่เป็นไรหรอก แค่ราชาถ้วย 2 ใบนี่ก็การันตีได้แล้วในความเป็นคู่สมพงษ์นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ไม่ว่าราชินีถ้วยจะออกมาอีกหรือไม่ก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจเลยว่าคนนี้คบได้มาดีจิตใจดีมากๆ จิตใจดีมากๆดีดีดียกกำลังสองคบได้คบดีไม่เป็นอันตรายต่อคุณแน่นอน ไม่มีพิษภัย โอ้โห ชัยโยดังๆพูดไม่ทันขาดคำว่าไม่มีพิษภัยได้ The Sun ออกมาแล้ววันนี้ The Sun ออกในที่สุด The Sun ก็ออกมาไม่ได้ออกกันบ่อยๆนะครับนานๆจะออกที The Sun ออกมาแล้ว The Sun เรารู้กันดีว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากล ทำนายเรื่องไหนก็แล้วแต่ถ้ามี The Sun ออกมาหมายถึงความสำเร็จความสุขความอบอุ่นอิ่มหนำสำราญความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์การทำนายหัวข้อความสัมพันธ์แบบนี้นะแปลว่าคุณกับเขาถ้ามีโอกาสได้เปิดใจกันมีโอกาสสมหวังร่วมกันเอ้าอย่างน้อยที่สุดก็จะสนิทกันมากขึ้นมีความเป็นกัลยาณมิตรมากขึ้นส่งเสริมกันมากขึ้นและมีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักหรือถ้าไม่คิดจะเป็นคนรักแบบคู่ครองคุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดชีวิตทำนายให้ได้แบบนี้เลย The Sun สิ่งที่ดีมาสู่ชีวิตแล้วนะครับรับไว้เลยนะแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะพลังงานรวมแบบนี้ยังหมายรวมถึงในทุกๆด้านของคุณการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณก็จะดีได้แน่นอนการหยิบได้ The Sun ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆบ่อยๆนะครับไม่ได้ออกบ่อยๆรับไว้เลยนะผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับThe Sun การันตีดีงามจริงๆวันนี้ มาชื่นใจ ชื่นใจจริงๆนะครับมาดูกันต่อเลยนะ โอ้โห The Magician คุณครับ เมื่อกี้ The Sun แล้วมี Magician ความสุขความเจริญที่ว่าสุดยอดของ The Sun แล้วยังมี The Magician The Magician ความสุขความเจริญราวปาฏิหาริย์จะได้อย่างฉับพลันทันใจเรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคยฝันเคยอยากได้ที่บางทีอาจจะถอดใจไปแล้วหรือกังวลว่าจะได้หรือไม่จะสมหวังหรือไม่ฟันธงให้เลยว่าสมหวังตามวาสนาแน่นอนถ้าคุณทำคุณงามความดีมาตลอดโอกาสสมหวังสูงมากไม่ธรรมดา The Sun แถมด้วย Magician หลายสิ่งหลายอย่างจะดีเกินคาดดีราวปาฏิหาริย์รับไว้เลยนะครับนะดีว่าดีตามหน้าไพ่ตามตำราสากลรับไว้เลยนะครับโอเคไปกันต่อสุดยอดวันนี้พลังงานแหม คนเปิดไพ่เราก็ดีใจด้วย รับด้วยแหละ <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะ แล้วก็ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห7ถ้วย double check double พลังงานตัวเลือกทางเลือกที่ดีมาเป็น2เท่าคุณครับวันนี้7ถ้วย2ใบเดี๋ยวนะ ตอนแรกผมวางไว้ไหนละนี่เจอละ7ถ้วย2ใบวันนี้7ถ้วย2ใบ ทางเลือกที่ดีตัวเลือกดีๆมิตรภาพดีๆคนใหม่ดีๆการงานการเงินดีๆคิดหวังสิ่งใดอยากมีทางเลือกจะมีตัวเลือกดีๆโชคดีเป็น2เท่ารับไว้เลยอ้าวยินดีด้วยไปกันต่อนะครับไม่ธรรมดาพลังงาน double วันนี้มีทั้งราชาถ้วย2ใบ7ถ้วย2ใบ The Sun Magician การันตีถึงความโชคดีราวปาฏิหาริย์ แล้วจะมีอะไรต่อไปอีกเอ้ยลุ้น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 ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Chariot ไม่ต้องเปิดเพิ่มละใบนี้มาความสำเร็จพุ่งทะยานมาหาคุณละความก้าวหน้าของใบนี้ The Chariot อัศวินรถม้ารถศึกผู้ที่พุ่งทะยานไปสู่ชัยชนะตามความหมายของไพ่ทาโร่สากล Chariot ออกมาทำนายได้เลยว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนหรือในอีกความหมายหนึ่งนอกจากความเจริญก้าวหน้าถ้าคุณคิดเดินทางคุณจะประสบความสำเร็จในการเดินทางไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวหรือทำสิ่งใดก็แล้วแต่การเดินทางให้โชคและชีวิตกำลังพุ่งไปสู่ความสำเร็จรับไว้เลยนะครับโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้อีกใบหนึ่งส่งท้ายท้ายสุดของวันนี้เพื่อชี้แนะแนวทางว่าวันนี้พรุ่งนี้ของคุณควรจะเป็นอย่างไรต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจจะเกิดขึ้นหรือควรดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดขอให้ใบสรุปนี้ส่งท้ายอย่างแม่นยำนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์สุดยอดไปเลยใบสรุปส่งท้ายนี้ดีงามมากๆวันนี้ไพ่ดีล้วนๆไม่มีไพ่เสียเลยนะครับและสรุปส่งท้ายกันด้วย4ไม้เท้า Four of Wands เป็นไพ่แห่งความยินดีไพ่เฉลิมฉลองความหมายที่1คุณจะมีความสำเร็จในชีวิตอย่างดีการงานการเงินสำเร็จดังหวังและความหมายที่2ในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ใดๆอยู่ได้คู่ถ้าคนมีคู่ได้แต่งงาน4ไม้เท้าคือไพ่แต่งงานก็ได้ซุ้มประตูวิวาห์ขนาดนี้ ถ้าคุณมีคู่คุณมีคนคุยคนคบมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานและคนโสดมีโอกาสได้คู่เผลอๆจะได้เผยใจกับใครสักคนหรือมีใครสักคนมาเผยใจกับคุณบอกแล้วว่าให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปอย่ากดข้ามเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลานะครับประมาณนี้รับไว้เลยนะยินดีด้วยครับโอเคขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ